กลิ่นตัวเป็นเรื่องหนึ่งที่สร้างความไม่มั่นใจให้กับหนุ่มๆสาวๆ ชายหญิงใดเผชิญหน้ากับกลิ่นตัวแรง รวมถึงกลิ่นปาก ที่ไม่รู้ว่าจะแก้อย่างไร ปรับวิธีรับประทานอาหารก็แล้ว ทำความสะอาดร่างกายก็แล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงการสูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยลง พร้อมออกกำลังกายร่วมด้วย จะทำให้กลิ่นตัวของเราลดลงและสดชื่นมากขึ้น หรือรับประทานอาหาร 7 ประเภทนี้อาจช่วยคุณได้ให้กลิ่นตัวลดลง เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ส้มสายพันธุ์ต่างๆ เช่นส้มโอ ส้มเขียวหวาน ส้มโชกุน อะไรที่เป็นส้มนั่นแหละค่ะ เพราะเขาอุดมไปด้วยไฟเบอร์ หรือทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น เมื่อใดที่ลำไส้เริ่มมีการขับถ่ายดี จะทำให้กลิ่นตัวลดน้อยลง เพราะในปัญหากลิ่นตัวและกลิ่นปาก เกิดจากการทับถมของเสียในลำไส้ จึงมักมีกลิ่นออกมาตามรูขุมขน เมื่อใดก็ตามที่เกิดการขับถ่ายของเสียเมื่อนั้นกลิ่นตัวก็จะลดลงทันที โยเกิร์ตมีคุณสมบัติรวมทั้งแบคทีเรียดีที่นำไปสู่ลำไส้ ซึ่งแบคทีเรียเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยกำจัดแบคทีเรียเสีย พร้อมทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ช่วยให้ระบายของเสียอย่างมีประสิทธิภาพจึงลดกลิ่นตัวได้ ดังนั้นเมื่อไรที่เรากินอาหารที่มีกลิ่นฉุน แนะนำให้ปิดท้ายมื้ออาหารนั้นด้วยโยเกิร์ตช่วยลดกลิ่นตัวกลิ่นปากได้ ระดับหนึ่งแตงกวา แตงกวามีไฟเบอร์และน้ำจึงเป็นตัวช่วยขับปัสสาวะและทำให้ระบบขับถ่ายมีความคล่องตัว เมื่อใดที่กินอาหารที่มีกลิ่นฉุน เพียงแค่รับประทานแตงกวาจะช่วยระบายออกทางปัสสาวะและทำให้กลิ่นตัวและกลิ่นปากลดลงได้เช่นกัน แตงโม แตงโมสดหรือน้ำแตงโมที่ให้ความสดชื่น เป็นผลไม้อย่างหนึ่งที่ช่วยลดกลิ่นตัวได้ เพราะนอกเหนือจากช่วยขับปัสสาวะและทำให้ระบบขับถ่ายมีความคล่องตัวแล้ว ยังช่วยให้กระเพาะอาหารและลำไส้มีระบบย่อยอย่างมีประสิทธิภาพในการช่วยลดความเครียดและมีโพแทสเซียม ซึ่งจะช่วยควบคุมความดันโลหิตทำให้ความเครียดที่สร้างกลิ่นตัวลดลงได้ และทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เพราะมีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายให้คล่องตัว ผู้ที่มีปัญหาท้องผูก เพียงแค่เลือกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มารับประทานร่วมกับมื้ออาหาร การขับถ่ายของคุณก็จะดีขึ้น ปลาทะเล เนื้อปลาทะเลเป็นหนึ่งในตัวช่วยให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น ควรเลือกปลาทะเลเนื้อขาว ที่จะช่วยเผาผลาญพลังงานเป็นไปอย่างเหมาะสม ช่วยเพิ่มระบบย่อยอาหารที่จะไม่เหลือของเสียไว้ในร่างกาย จึงลดปัญหากลิ่นตัวได้นั่นเอง ชาเขียวอาหารบำรุงลำไส้ที่ช่วยให้การดีท็อกซ์สารพิษออกจากลำไส้ได้ดีเช่นกัน และยังมีคุณสมบัติช่วยลดความเครียด แนะนำให้ดื่มชาเขียวสดไม่ใส่น้ำตาล ไม่เติมความหวานใดๆ จิบร้อนๆ จะช่วยให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที ให้ความผ่อนคลาย ยังมีคุณสมบัติช่วยลดเชื้อแบคทีเรีย จึงทำให้กลิ่นตัวลดลง และถ้ามีการดื่มอย่างต่อเนื่องอาจทำให้แทบไม่มีกลิ่นตัวเลย นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติช่วยลดน้ำหนักได้ดีด้วยนะ ก็โอเคนะคะ